เงียบ อย่าพูด คลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนบันไดนะครับ บันไดจักรยานเสือภูเขา ของเดิมนี่เป็นบันไดพลาสติก พลาสติกธรรมดานะ พลาสติกธรรมดา เปลี่ยนเป็นบันไดอลูมิเนียมแบริ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องถอดบันไดเดิมมาก่อนนะ
โอ้โหมันเป็นแบบเนี้ย
อย่างนี้นะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยลื่นนะ ก็ใช้ได้แหละ ถ้ามองถึงเรื่องน้ำหนักมันก็เบาเนี่ยนะ เวลาคลายออกนะครับ ถ้า บันไดหมุนไปทางไหนนะครับ หมุนไปข้างหน้าทางด้านไหน หมุน เราหมุนไปทางนั้นก็คือจะเป็นการหมุนเข้า ถ้าเราจะคลายออกก็ต้องหมุนย้อนนะครับ ก็ไขต้องต้องไข ไขประแจย้อน ย้อนทิศทางการหมุนของบันไดนะครับ ก็คือย้อนมาทางนี้นะครับ อ่ะ มีผู้ช่วยช่วยจับนะ ออก ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนบันไดนะครับ บันไดจากบันไดเดิมนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เปลี่ยนเป็นบันไดแบริ่ง บันไดอลูมิเนียมครับ ที่ทำที่มีแบริ่งนะครับ บันไดอลูมิเนียมที่มีแบริ่ง นะครับ ที่สั่งมาก็เป็นของยี่ห้อ เวลโก เวลโก อะไรไม่รู้เนี่ย อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ อันนี้นะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าห้า นะครับ เอ็ม หนึ่งเก้าห้า นะครับ บอกว่ามีแบริ่ง มีลูกปืนอยู่ในนะครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะสั่งซื้อมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราต้อง ต้องรู้ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของ ขนาดแกนนะครับ ขนาดแกนบันไดนะครับ โดยทั่วไปมันจะมีอยู่สองขนาดนะครับ ก็คือขนาด ขนาดใหญ่กับขนาดเล็กนะครับ ขนาดใหญ่เนี่ย ก็คือ อ่า อย่างตัวเนี้ย มัน ขนาดของแกนมันนะ ขนาดของแกนมันนะถ้าวัดก็จะประมาณ สิบสี่มิลนะครับ สิบสี่มิลนะครับ นี่คือขนาดแกนของมัน เท่ากับขนาดเดิมนะ เราต้องรู้ว่า ว่าของเดิมเราเนี่ยขนาดแกนเท่าไหร่นะครับ เราถึงจะสั่งมาถูกนะครับ ต่อไปก็เราก็ถอด บันไดเดิมออกนะครับ ทิศทางการคลายก็คือทิศทางการถอดทิศทางการคลายคลายน็อตก็คือ จะหมุนทวนนะครับหมุนทวนทิศทางการ การเคลื่อนที่ของบันไดตอนที่เราปั่นนะอย่างเราปั่นเราปั่นไปทางนี้นะครับปกติเราปั่นไปทางนี้นะครับ ก็คือ เกลียวของบันไดเวลาขันมันก็คือ จะหมุนทวนเข็มนะครับหมุนไปข้างหน้านะครับถ้าเราจะคลายออกคลายน็อตออกคลายน็อตออก นะครับเราก็จะต้องหมุนหมุนทวนย้อนไปข้างหลังนะครับหมุนกลับไปข้างหลังอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นข้างข้างซ้ายนะครับตอนนี้เป็นข้างซ้าย ข้างซ้าย ข้างซ้ายที่บันไดก็จะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ นะครับก็คือตัว L มันจะมีตัว L บอกนะครับ left เอามือหมุนตรงเอามือหมุนนำเข้าไปก่อนเนาะ แล้วก็ขันนะครับ ถึงละ เรียบร้อยถึงข้าง ลื่นดีนะ ต่อไปเป็นข้างขวา ข้างขวา ก็ คลายน็อตในการหมุนย้อนทิศทางการถีบการปั่นนะครับ ก็คือ ทวนเข็มนาฬิกานะ สำหรับมือใหม่ครับสำหรับมือใหม่นะครับ อย่างผมนะครับ ก็วิธีจำก็จำง่ายๆนะครับ เวลาคลายน็อตก็คือ คลายน็อตบันไดเนี่ยก็คือ หมุนย้อนกลับไปด้านหลังของจักรยานแค่นั้นนะครับ เช็คดูข้างนี้ ตรงนี้จะมีสัญลักษณ์เป็นตัว อาร์ อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกลียวเกลียวปกติทั่วไปก็คือ หมุนตามเข็มเป็นเข้านะครับ ก็คือหมุนไปด้านหน้าด้านหน้าของจักรยาน ตึงละ ข้างนี้ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ถามคนขายแล้วถามทางร้านร้านที่ซื้อมานะเขาบอกว่า ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยเวลาปั่นไปแล้วเนี่ยมันก็จะลื่นขึ้นเองว่างั้นนะ ก็เดี๋ยวค่อยไปลองปั่นดู โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเปลี่ยนบันไดนะครับ จากบันไดพลาสติกของเดิมนะครับ ซึ่งไม่มีลูกปืนไม่มีแบริ่งนะครับ เปลี่ยนเป็นบันไดอลูมิเนียมแบบมีมีแบริ่งนะครับ เป็นของยี่ห้อ เวลโกรุ่น เอ็ม หนึ่งเก้าห้า นะครับ ก็ ราคาก็ ไม่ไม่ไม่แพงนะครับ สองร้อยกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะ รับได้กับราคาขนาดนี้นะครับ ตัวบันไดมันก็จะมีจะมีปุ่ม จะมีปุ่มอยู่ ไม่ไม่เป็นคมนะไม่เป็นคม แต่จะเป็นปุ่มเหมือนเขาว่าคล้ายๆว่าเอาไว้ ยึดกับรองเท้าเรานะครับ โอเคครับ จบสำหรับการเปลี่ยนบันไดนะครับ